สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มาพบมาพ้อกับเจ๊ตาพารวยอีกเนาะค่ะมื้อนี้ เจ๊ตาจะมาวางแนวทางของลาวพัฒนาเนาะ เป็นจั่งใดกันแน่น้อพี่น้องมื้อคืนนี่วันที่สิบสองลาวพัฒนาเนาะ มีผู้ใดโชคผู้ใดหมานบ่น้อ สายวิ่งสายรูดของเจ๊ตาเป็นจั่งใดน้อมีผู้ติดตามบ่น้อจ้า มื้อนี้เจ๊ตาเอามาวางแล้วเนาะ มื้ออื่นเลขออกเนาะค่ะ เจ๊ตาวางก่อนมื้อหนึ่ง เพื่อจะเอาไปไว้พิจารณาเนาะ ว่าแม่นบ่ ลองเบิ่นลอง รูดเนาะค่ะ สองตัวของเจ๊ตาบ่เข้าเนาะกราบขอโทษขออภัย ไปเบิ่งแนวทางใหม่เนาะค่ะมื้อนี้ ไปเบิ่งแนวทางใหม่กันเลยจ้า ค่ะนี่ก็จะเป็น แนวทางของเจ๊ตาพารวยเนาะค่ะ ของมื้อคืนนี้เนาะมีผู้ใดสายวิ่งสายรูดนำเจ๊ตาบ่เนาะค่ะมื้อคืนนี้ วันที่สิบสองเนาะ เจ๊ตาเข้า รูดบนล่างเนาะค่ะแปดอ่าบนเข้าสี่เนาะค่ะสองตัวไม่เข้าจับคู่ไม่มีเนาะค่ะ เข้าเฉพาะตัววิ่ง รูดเนาะค่ะของเจ๊ตา มีผู้ใดวิ่งรูดไปนำเจ๊ตาบ่น้อเมื่อคืนนี้ ถ้าผู้ใดได้ก็ดีใจนำเด้อค่ะ เจ๊ตาพารวย เข้าวิ่งรูดบนล่างแปดแล้วก็สี่เนาะค่ะ เจ๊ตาเอาแนวทางใหม่มาวางแล้วค่ะสำหรับ วันที่สิบสี่เป็นมื้ออื่นเนาะ ได้มาแล้ว ได้มาแล้วจ้า เจ๊ตาพารวย ในวันที่สิบสี่ค่ะ วันที่สิบสี่ ลาวพัฒนาของเจ๊ตา วิ่งรูด ให้ห้ากับสามเด้อค่ะ ห้ากับสามวิ่งรูดสองตัวสี่หางคือเก่าค่ะ สี่หางเหมือนเดิมไม่เยอะ เอาน้อยๆแข็งๆนี่ละจ้า สามห้าสามหกสามหนึ่งสามศูนย์ตัวเบิ้ลก็จะห้าห้ากับสามสามเด้อค่ะ สามตัวสามหางเนาะห้าสามหนึ่งห้าสามศูนย์ห้าห้าสามค่ะ ลาวพัฒนาวันที่สิบสี่สองทุ่มครึ่งเนาะค่ะไปลุ้นกันกับเจ๊ตาพารวยเนาะกราบขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเด้อค่ะที่เข้ามาให้กำลังแรงใจมากดไลค์กดแชร์มากดติดตามเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่เนาะค่ะ ที่เข้ามารับชมรับฟังในช่องของเจ๊ตาเนาะ ไปต่อค่ะ ไปต่อ ตัวเน้นตัวเจาะสามห้ากับสามศูนย์ค่ะ ลืมไปอีกแล้ว ห้าห้าสามเนาะค่ะ สามตัว นี่ก็จะเป็นของชอชัยชาญต่อไปเนาะ ชอชัยชาญวันที่สิบสองก็หลุดค่ะ เลขเพิ่น ชอชัยชาญหลุดไปเด้อพี่น้องมื้อคืนนี้กราบขอโทษขออภัยแทนชอชัยชาญเนาะค่ะ เลขเพิ่นบ่เข้าเลขเพิ่นหลุด เลขทุกตัวก็มาเป็นแค่แนวทางเนาะค่ะ บ่มีไผฮู้ว่าเลขจะเข้าจะหลุดเนาะ ถ้าเลขหลุดก็กราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะ กราบขอโทษหลายๆเนาะ เอาใหม่ไปใหม่เนาะค่ะ ไปต่อใหม่กับลาวพัฒนากับชอชัยชาญเนาะค่ะ ตัวใหม่เพิ่นให้มาแล้วค่ะ ให้เจตามาแล้วเนาะ เจตาก็จะเอามาให้พี่น้องพิจารณากันเนาะค่ะ กราบขอบพระคุณชอชัยชาญเนาะค่ะ ที่เอาแนวทางมา วางทางช่องของเจตา ลาวพัฒนาวันที่สิบสี่วิ่งรูดของชอชัยชาญ ก็จะมีเก้ากับสองเนาะค่ะ เก้ากับสอง สองตัวหกหางค่ะ เก้าสาม เก้าสอง เก้าหนึ่ง สองหนึ่ง สองสาม สองศูนย์ค่ะ เบิ้ลก็จะมีเก้าเก้ากับสองสองเนาะ สามตัวสี่หาง เก้าสองสาม เก้าสองหนึ่ง เก้าสองศูนย์ เก้าเก้าสองค่ะ ลาวพัฒนาของชอชัยชาญเนาะค่ะ สายวิ่งสายหลุดอย่าลืมเด้อของชอชัยชาญเพิ่น แนวทางใหม่เพิ่นเนาะ มาวางแล้วมื้อนี้ ตัวเน้นตัวเจาะสีหางค่ะ เก้าสาม เก้าสอง สองหนึ่ง กับสองศูนย์ สามตัวกับสองหางค่ะ ที่เพิ่นเน้นเพิ่นเจาะมา เก้าสองสาม เก้าเก้าสอง ค่ะ ฝากไว้พิจารณากันเนาะค่ะ กับลาวพัฒนามืออื่นเนาะค่ะ ชอชัยชาญ ต่อไปค่ะ ต่อไป ต่อไปเป็นของใคร แคปหน้าจอค่ะ แคปหน้าจอเด้อ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเนาะค่ะ ชอบของช่อชัยชาญกะ แคปหน้าจอเนาะค่ะ เอาไว้ไปพิจารณา ไปลาวพัฒนากันเนาะค่ะ นี่ก็จะเป็นของเจ๊ปากแดง เจ๊ปากแดงเมื่อคืนนี้ ของเจ๊เพิ่นเข้าวิ่งรูดเนาะค่ะ เข้าสี่กับสองเนาะ วิ่งรูดสี่กับสองเพิ่นก็จับคู่บ่เข้าเนาะค่ะ ก็ถือว่าเดินอยู่เนาะ สี่กับสอง เข้าบน ไปบนหมดเนาะล่างบ่มี ของเจ๊ปากแดงเนาะค่ะ มีผู้ใดวิ่งรูดนำเจ๊ปากแดงบ่พี่น้อง มีผู้ใดตามบ่เจ๊ปากแดง เพิ่นก็เอาแนวทางมาให้ทางช่องเจ๊ตาดีอยู่ค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณเจ๊ปากแดงหลายๆเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆที่เอามาวางทางช่อง โตใหม่ของเพิ่นมาแล้วค่ะ เจ๊ปากแดงลาวพัฒนา วิ่งรูดวันที่สิบสี่เพิ่นให้มาสามกับหกค่ะ สามกับหก สองตัวหกหาง สามสอง สามหนึ่ง สามศูนย์ หกสอง หกหนึ่ง หกศูนย์ค่ะ เบิ้ลก็จะมีสามสามกับหกหก สามตัวสี่หาง สามหกสอง สามหกหนึ่ง สามหกศูนย์ สามสามศูนย์ค่ะ ลาวพัฒนา สายวิ่งสายลูดก็อย่าลืมเด้อค่ะ แนวทางใหม่เพิ่นหกกับสาม วันที่สิบสองเพิ่นก็เข้าวิ่งลูดถึงสองตัวเนาะข้างบน ตัวเน้นตัวเจาะของเจ๊ปากแดงเพิ่นก็มีสี่หางเนาะค่ะ สามสอง สามสอง หกสอง หกหนึ่ง สามศูนย์ เน้นเจาะสามตัว สามหกสอง สามสามศูนย์ค่ะ แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ ผู้ใดเข้าตาชอบมักแนวทางของเจ๊ปากแดงเนาะ แคปหน้าจอไปตามกัน ไปลุ้นกันเนาะค่ะ ของเจ๊ปากแดงเนาะ เจ๊ปากแดง แคปหน้าจอค่ะ แคปหน้าจอ ชอบกะจัด ขัดกะผ่านเนาะค่ะ เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นอย่างสูงเนาะค่ะ เจตาเอามาแน่ใส่กันให้เบิ่งก่อน ระหว่างสองเซียนนี่เนาะ ถ่ายคลิป เอามาใส่กันชอชัยชาญพี่น้อง มีคือกันบ่ เอามาให้เบิ่ง ชอชัยชาญกับเจ๊ปากแดงเนาะ นี่เอาของเจ๊ตามาใส่เบิ่ง มาแน่ใส่กันเนาะ เลี้ยงใส่กันแน่จักหน่อยชอชัยชาญกับของเจตา แนวทางก็คือว่าแล้วเนาะพี่น้องแต่ละเซียนแต่ละคนเนาะแต่ละท่านเพิ่นก็คำนวณออกมาเนาะใกล้กันแน่ตรงกันแน่เนาะแต่ที่แน่ๆไทเฮาก็อยากให้เข้าวิ่งรูดสามตัวสองตัวบนล่างอยากให้เป็นแบบนี้เนาะค่ะพี่น้อง ความหวังของความหวังของทุกคนก็จะคือกันเนาะค่ะของมักของชอบเจตาคือกันอยากให้เข้าเนาะถ้าเลขบ่เข้าเลขหลุดก็กราบขอโทษขออภัยเป็นอย่างสูงเนาะค่ะเป็นเพียงแนวทางก็พิจารณากันเนาะอืมชอบของผู้ใดเฮาก็จัดมักของผู้ใดเฮาก็จัดเอาเบิ่งเอาเอามาเปรียบใส่กันตัววิ่งตัวรูดหรือตัวเด่นตัวเจาะของเพิ่นเนาะค่ะหลายๆเซียนเฮาก็มาเปรียบเทียบใส่กันเบิ่งเจตาก็ขอให้พี่น้องโชคดีกันทุกคนล่ะค่ะกับลาวพัฒนาอาทิตย์ละสามวันน่ะเนาะจันทร์พุธศุกร์เนาะเฮาก็ไปลุ้นกันต่อตามกันต่อค่ะบ่ยอมแพ้เนาะเจตาก็บ่ยอมแพ้เด้พี่น้องไปต่อคือเก่าล่ะกับแนวทางของชอบคลิปนี้ก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณทั้งเจ๊ปากแดงเนาะค่ะชอชัยชาญแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังแรงใจเนาะขอให้พี่น้องโชคดีแล้วก็มีสุขภาพแข็งแรงเดินทางไปใดก็ขอให้ปลอดภัยเดินทางไปก็ขอให้มีโชคกลับมาให้มีชัยคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อค่ะกราบขอบพระคุณเป็นหลายๆคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ